ติดชาร์ตเป็นอันดับหนึ่งที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮัก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะครับล่าสุดนี่ก็ ทะยานขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ ของ เน็ตเวิร์กเพลงฮิตติดชาร์ตเนาะครับเป็นผลโหวตของพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศเนาะครับที่ได้โหวตกันเข้ามาเนาะครับเป็นเพลงติดชาร์ตอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่บอสโจนะครับได้ปล่อยเพลงของอีหลาอุ๋งอิ๋งออกมาเนาะครับสาวส่ำน้อยคอยฮักออกมาบ่ทันได้โดนเนาะครับพี่น้องก็มีกระแสจากทั่วประเทศกระแสจาก FC ต่างๆเนาะครับที่ซอยกันกดไลค์กดแชร์เนาะครับ เฮ็ดให้เป็นไวรัลออกไปเนาะครับเฮ็ดให้กระแสของอุ๋งอิ๋งนี่ฟีเวอร์ขึ้นมา โดยชั่วข้ามคืนเลยครับสาวส่ำน้อยคอยฮัก ปล่อยออกมาได้มื้อเดียวนะครับก็ถือว่าทะยานขึ้นไป ติด1มาแรงเนาะครับก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จเนาะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ ถือว่าก็ขอแสดงความดีใจนำกับบอสโจยมนินทร์เนาะครับ ผู้เพิ่นที่ หมายมั่นมุ่งมั่นเนาะครับสร้างผลงานออกมาให้พี่น้อง FC เนาะครับ โดยที่ บ่ให้ผิดหวังเนาะครับเก็บทุกรายละเอียดเก็บทุกเม็ดเนาะครับบ่ว่าสิเข้าห้องอัด อาจารย์นักดนตรีแน่เนาะครับผู้ประพันธ์เพลงแน่เนาะครับ โดยการนำของ บอสโจเนาะครับบอกว่าอยากให้ผลงาน เฮ็ดออกมาให้ดีที่สุดเนาะครับบ่อยากเฮ็ดออกมาลวกๆพอมาตัวพี่ตัวน้อง FC เนาะครับแต่ว่าเพิ่นเก็บในรายละเอียดอีดีครับ ไปฟังได้เด้อครับเด้อ มันสิมีสำเนียงลูกเล่นเนาะครับเป็นลูกข้ออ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 ้อเนี่ยล่ะของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับถือว่า เพิ่นเก็บรายละเอียดหม่องนี้นะครับถือว่ามันเป็นฟังแล้วมันเป็นตาฟังมันม่วนเนาะครับ ก็ถือว่าเป็นกระแสครับ หลังจากนั้นที่ปล่อยเพลงออกมาเนาะครับอุ๋งอิ๋งกลับไปทำการแสดงอยู่หม่องใดก็ถือว่าสังกะสีก็แตกอาญะเนาะครับพี่น้องให้การต้อนรับอย่าง ท่วมท้นนะครับบ่ว่าสิเป็นเหนือใต้ออกตกล่าสุดไปแสดงอยู่ที่ สุรินทร์เนาะครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ สังกะสีแตกเลยครับเป็นสนามใหญ่เป็นสนามของอบต.นะครับอบต.ตรวจนะครับ แถวคนพื้นที่น่ะเพิ่นจะเป็น ซวยเนาะครับสิเว้าภาษาซวยภาษาซวยภาษากุยภาษากวยเนาะครับเนาะครับเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิเว้าในภาษาถิ่นของเพิ่นเนาะครับแต่ด้วยกระแสของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ด้วยกระแสของสาวส่ำน้อยคอยฮักเนาะครับ เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับทั่วประเทศ ต่างก็รอคอยเนาะครับในมื้อที่อุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงอยู่ที่อบต.ตรวจเนาะครับก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปสอบถามกับพ่อแม่พี่น้องเอา ว่า พื้นถิ่นนี่เว้าภาษาหยังพี่น้องว่าเว้าภาษาส่วยว่าซั่นภาษากุยภาษากวยเนาะครับ แต่ว่าฟังลาวออกบ่เพิ่นก็บอกว่าฟังออกอยู่ว่าซั่นคนเก่าๆแก่ๆเพิ่นก็ฟังออกอยู่ว่าซั่นก็ถามว่ามักหมอลำบ่สิฟังฮู้เรื่องบ่อุ๋งอิ๋งสิมาทำการแสดงอยู่หม้องนี้เพิ่นก็บอกว่ามักนะครับเพิ่นก็เบิ่งโทรศัพท์เพิ่นก็ติดตามเพิ่นก็เป็น FC คือกันนี่ครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ เฮ็ดให้ปรากฏการณ์ทั่วประเทศเนาะครับสำเนียงเสียงภาษามันก็บ่แม่นสิ่งที่สิมาปิดกั้น บ่แม่นสิ่งสิมาบอกว่ามันสิมา กั้นเนาะครับเสียงดนตรีในหัวใจเนาะครับมันส่งถึงกันด้วยพลังของบอสโจด้วยพลังของอุ๋งอิ๋งเนาะครับสื่อออกมาให้พี่น้องสื่อด้วยความซื่อสัตย์สื่อด้วยความ มีไมตรีเนาะครับแก่ๆกับ
จังได้ก็
FC สุผู้สุคนทั่วประเทศเนาะครับเฮ็ดให้แฟนๆ
โอ้
ได้พากันหุ่มพากันล้อมเนาะครับ
วันที่ 30 มื้ออื่นเนาะครับ อันแปลว่าหยังก็บางหัน
ส่งผลให้ล่าสุดนี่เนาะครับหลังจากที่ ปล่อยเพลง้
โอ
สาวส่ำน้อยคอยฮักออกมาเนาะครับ
นี่ครับภาษาสวยครับ สุรินทร์นี่เป็นภาษา
ให้ว่ากระแสก็ยังติดล่มบนนะครับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะครับ ล่าสุดนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของ ผู้นำ หนุ่มมาดโก้โจโยมานินเนาะครับก็ถือว่าดีใจนำเพิ่นเนาะครับที่ เพลงของอีหลาได้ติด อันดับหนึ่งของโหวตเพลงฮิตติดกระแสของเน็ตเวิร์กเพลงฮิตติดชาร์ตเนาะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่อีหลาน้องอาอายสกุณาเนาะครับเพิ่นได้ยืนหนึ่งมาตลอดเนาะครับในเพลงเอิ้นขวัญให้อายเนาะครับ น้องอาอายนี่ก็ถือว่ายืนหนึ่งมาโดนนะครับบ่มีไผถือว่าไป เบียดได้เนาะครับล่าสุดนี่ อีหลาอุ๋งอิ๋งก็ถือว่า เบียดมาเบียดมาครับบ่คิดว่ามื้อนี้เนาะครับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเข้าโค้งครับตัดหน้าครับ เบียดเข้าโค้งตัดหน้าเขาเลยครับขึ้นเป็นที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับ ก็ถือว่า ดีใจเนาะครับดีใจนำพี่น้องดีใจนำ FC อุ๋งอิ๋งทุกคู่ทุกคนเนาะครับ นี่ก็คือ ผลงานอีกผลงานหนึ่งเนาะครับก็หวังว่า พี่น้องก็สิได้ติดตามเนาะครับสมควรบ่สมควรพี่น้องว่าเอา นี่ก็คือว่าพลังบ่พี่น้อง คันบ่แม่นพลังของพี่ของน้องบ่แม่น ด้วยแรงศรัทธานี่ผมว่าสิขึ้นไปยืนหนึ่งมันก็ยากนะครับเพราะว่าแต่ละคนน่ะ ต่างก็มีผลงาน เป็นชิ้นเอกชิ้นเลิศของเจ้าของคือกันครับ มันบ่แม่นว่าสิมีแต่คนหนึ่งคนใดสิสร้างขึ้นมาปั้นขึ้นมาสิให้ประสบผลสำเร็จได้มันก็บ่แม่นนะครับ คันขาดปัจจัยหลักๆก็คือแฟนๆที่เพิ่นฮักที่เพิ่นแพงเนาะครับ ก็ถือว่าสมควรบ่สมควรกับพี่น้องก็คิดเบิ่งเอ้าสมควรบ่ที่อุ๋งอิ๋งสิได้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในสัปดาห์นี้เนาะครับถือว่าล่าสุดเลย ปาดโค้ง ปาดเข้าโค้งแซงขึ้นที่หนึ่งครับเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับ ก็ถือว่า เป็นที่ยินดีดีใจนำเนาะครับ เป็นรายงานประจำสัปดาห์เนาะครับของวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 เนาะครับ เป็นผลโหวตของพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศเนาะครับที่เพิ่นโหวตเข้าไปให้กับเพลงที่เพิ่นมักเพลงที่เพิ่นถึกอกถึกใจเนาะครับอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าทะยานขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะครับอีกอย่างหนึ่งทั้งบ้านน้องนะครับบ้านน้องตอนนี้ก็เฮ็ดบุญกระทอกกฐินเนาะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะครับเนาะอ่ะซุมื้อนี้ก็ถือว่าแข่งขันกันเอาพี่น้อง ผู้ใดเชียร์ผู้ใดฮักผู้ใดให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะมื้อนี้ผมหมอลำคนโก้ JO1 Official ได้มานำเสนอเนาะครับข่าวคราวของหมอลำดาวรุ่งเนาะครับที่กำลังมาแห้งติดล่มบนอยู่ขนาดนี้เนาะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งอีกดวงหนึ่งที่บ่น่าคลาดสายตาเนาะครับเป็นน่าจับจ้องของผู้คนทั่วประเทศเนาะครับและก็หวังว่าพี่น้อง FC ทั่วประเทศสิได้พากันส่งผลักแฮงผลักดันกันต่อไปเนาะครับ ติดตามกันต่อไปครับ ผมหมอลำคนโก้ JO1 Official ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสู่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ